ม คือมูลค่าอาจไม่สูงเท่าไหร่นะ
ครับไม่แต่มูลค่าไม่สูงแต่ผลทางด้านจิตใจตั้งแต่เรา ตั้งแต่เราเป็นเด็กๆจนกระทั่งหนุ่มจนกระทั่งตอนนี้นะมันยังมีความผูกพัน
อืม
ตอนนี้ผมก็คิดว่าอยากอยากจะเลิกแล้วเหมือนกันแต่มันทยอยลดจำนวน เนาะ
คือเลิกทันทีไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับ
ทำใจไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับยังยังเหลือหกตัวนี่ผมก็เตรียมคาดการณ์ว่าจะไว้สักสามตัวหรือสองตัว
ลดปริมาณลง
ครับลดปริมาณลงเพื่อให้พอเหมาะกับสภาพร่างกายของเราส่งมาให้ดูปรากฏว่าเป็นวัวของผมเนี่ยไอตัวที่หายไปเจอแล้วแต่
อืม เจอแล้ว
เจอ
เจอแต่รูป
เจอแต่รูปแต่วัวเขาได้เอาออกจากพื้นที่
อืม
หมู่บ้านโบนิยึงไปเมื่อเมื่อเช้า
เขาเขาเอาขึ้นรถไปหรือว่าจูงไปครับ
เขาเขาจูงครับโจรคนนี้เป็นผู้ชายลักษณะคนท้วมผิวสีดำ
อืม
สูงร้อยหกสิบเซน แต่เดินลักษณะเดินขาเป๋
เดินขาเป๋
ครับ
จูงวัวข้ามหมู่บ้านไปเลยนะ
ครับเลาะและเลาะและตามทุ่งนาไป
โอ้ จริงๆชาวบ้านน่าจะเอะใจ สวัสดีครับคุณอา
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ บ้านแสนสุขหมู่เก้าครับ
ตำบล
ตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
อำเภอ คุณอาชื่ออะไรครับ
ผมชื่อลุงตุ๋ยครับ
ลุงตุ๋ยเนาะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับล่าสุดเห็นบอกว่าโดนขโมยวัว
ครับโดนขโมยวัวจากคอกไปวัวผมมีทั้งหมดเจ็ดตัว
ครับผม
เป็นตัวเมียเจ็ดโอ้ยเป็นตัวเมียหกตัวผู้หนึ่ง ตัวที่โดนขโมยไปเป็นเพศเมีย สีแดงอายุประมาณสามปี
ครับผม
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงบ้างครับคุณอา
เหตุการณ์ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเช้าตรู่ผมก็เอาไปล่ามทุ่งนาตามปกติเนาะ พอตอนเที่ยงผมก็มาดูแล มาเช็คมาสำรวจดูอ้าวปรากฏว่ามันหายไปหนึ่งตัว
ครับผม
หายไปปุ๊บผมก็เลยสอบถาม เพื่อนเพื่อน
แล้วเชือกได้ขาดอะไรขาดไหม
เชือกเชือกไม่ขาดไม่อะไรหรอกครับ
กอก็ไม่ขาด
กอหญ้าที่ผูกก็ไม่หลุดไม่ขาด ผมก็เลยเดินถามคนที่เลี้ยงใกล้ๆละแวกนั้นหกเจ็ดคนก็ไม่มีใครพบ
อ๋อ
ไม่มีใครเห็น
ก็คือวัวมันไม่ได้ขาดจากเชือกแล้วกอก็ไม่ขาด
ครับ ครับ
อย่างนี้ก็คือเหมือนกับว่าถอดไป
ครับณตอนนั้นผมก็เลยวิ่งบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงให้ช่วยตามหาจนพลบค่ำ
ครับผม
พอวันที่สามสิบตอนแรกก็มีเบาะแสจากคนที่เลี้ยงใกล้ๆคือลุงชยา
ครับผม
บอกว่า ใกล้ บ้านของผู้ใหญ่ยง ผู้ใหญ่เก่ามีอบตโต้ง
ครับผม
เขาจับวัวลักษณะนี้ได้
อืม
ผมก็ไปปรากฏว่าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่วัวเรา
อ่าไม่ใช่วัวเรา พอข่าวล่าสุดก็คือ เมื่อเมื่อเมื่อเย็นวานนี่แหละ เอ่อมีไลน์จาก ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ หมู่บ้านไหนบูนิยึงนะครับเขาแจ้งมาส่งมาให้ดูปรากฏว่าเป็นวัวของผมเนี่ยไอตัวที่หายไป
ครับผม เจอแล้ว
เจอแล้วแต่ เจอ
เจอแต่รูป
เจอแต่รูปแต่วัวเขาได้เอาออกจากพื้นที่
อืม
หมู่บ้านโบนิยึงไปเมื่อเมื่อเช้า
เขาเขาเอาขึ้นรถไปหรือว่าจูงไปครับ
เขาเขาจูงครับโจรคนนี้เป็นผู้ชายลักษณะคนท้วมผิวสีดำ
อืม
สูงร้อยหกสิบเซน แต่เดินลักษณะเดินขาเป๋
เดินขาเป๋
ครับ
จูงวัวข้ามหมู่บ้านไปเลยนะ
ครับเลาะและเลาะและตามทุ่งนาไป
โอ้ จริงๆชาวบ้านน่าจะเอะใจเนาะ
ครับ
คนต่างถิ่นมาจูงวัวในพื้นที่บ้านเรานี่เรื่องเป็นเรื่องแปลกแล้วนะ
ครับ ครับ
ครับผม
แต่แต่โจรนี่ผมว่าเขาฉลาดนะเท่าที่ผมปรึกษาผู้ใหญ่และหลายคน เขาไม่เป็นทำให้เป็นเป้าเขาไม่จูงตามถนนหรือตามหมู่ ท้องที่ที่บ้านคนอยู่เนาะ
ครับผม
เขาจะเลาะลงทุ่งนาและเลาะและเลาะไปน่ะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยไม่ไม่
ไม่เอะใจเท่าไหร่
ครับไม่ไม่ยากในการติดตาม
ครับผม เอาง่ายๆเนาะ คือถ้าเกิดผมก็ไม่ได้ดูว่าวัวใครหรือวัวใครเนาะ
ครับ
ตามทุ่งนาเนาะ
ครับ
แต่เห็นถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่แล้วมาเลี้ยงวัวแถวนี้ผมก็เอะใจนะ
ครับ
น่าจะสังหรณ์ใจเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วเห็นว่าวัวสวยด้วย
ครับวัวค่อนข้างสวยแม้แต่พวกคนที่พบเห็นเขาก็ว่าวัวมันสวย ครับ
อ๋อ เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับคุณอา
วัวสายเนี่ยแม่เขาเนี่ยครับเป็นบรามันเนี่ย
เป็นบราหมันเนาะ
ครับสีแดง
ครับผม มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
มูลค่าถ้าถ้าเป็นณตอนนี้ก็คงจะราคาสามสิบสี่สิบนะ
สามสิบสี่สิบอืม
ครับ ค่าราคาเขานะ
ครับผม
ครับครับ
โอ้นี่คือเรื่องที่เราจะต้องตระหนักกันนะคุณอาเนาะ
ครับครับ
วัวของคุณอาให้กินอะไรบ้างครับนี่
ก็ให้กินพวกหญ้าสดพวก ฟางพวกอะไรตามธรรมชาติส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้ให้กินหัวอาหารเพราะว่าผมไม่ค่อยมีต้นทุน
อืม เพราะ อ๋อ นี่เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุน
ครับเลี้ยงแบบไร่ทุ่งแบบตามทุ่ง
ครับผม หญ้ากับฟางทำให้วัวอ้วนได้ไหมครับ
ก็ ก็มีส่วนอ้วนได้ครับถ้าคือถ้าหญ้าอุดมสมบูรณ์ผมก็เคยล่ามเพราะฟากถนนน่ะฟากแถวรางรถไฟก็ใช้วิธีการอย่างนี้ช่วงหน้าฝนหญ้ามันเยอะผมก็ล่ามไว้ด้วยแล้วก็ไปตัดมาให้กินด้วย
ครับผม
ครับ
อ๋อ คือถ้าหญ้าถึงถึงนี่วัวอ้วนแน่นอน
อ้วนแน่นอนครับช่วงกำลังฤดูเก็บเกี่ยวนี้หญ้าอ่อนเขาจะออกช่วงประมาณเดือนกุมภาไปถึงเดือนเมษา
ครับผม
หญ้าอ่อนในตามทุ่งตามธรรมชาตินะครับ
ครับผม
หญ้าหญ้าอ่อนเขาจะออกวัวมันก็จะอ้วนในช่วงนี้แหละครับ
อ๋อ
พอเดือนเมษาเขาก็ไถแล้ว <laughs> ทีนี้ก็
ไม่มีหญ้าแล้ว
ไม่ค่อยมีหญ้าก็เลี้ยงบนบก
ครับผม
ต้องหาตัดหญ้า
อ๋อ
อย่างนี้แหละ
แสดงว่าคุณอาเลี้ยงตามสภาพของหญ้า
ครับ
ครับผมไม่ได้ซื้ออะไรให้วัวกิน
ครับ
จำเป็นไหมครับหัวอาหารนี่
ก็ผมว่าก็มีส่วนแหละครับมีส่วนเหมือนกันเพื่อ
แต่ว่าไม่เท่าไหร่
เพื่อต้องช่วยเสริมในบางครั้งนะครับก็มีความจำเป็น
อ๋อ ครับผม แล้วคุณอาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็มีสายพันธุ์ไทยใหญ่แล้วก็บรามัน
ไทยใหญ่กับบราหมัน
ครับครับ
แล้วก็มีชาเล่ด้วยเนาะ
มี ครับชาลีก็คือสองสามสายพันธุ์นี่แหละ
ทำไมถึง เบี่ยงมาเล่นชาโลเล่ครับคุณอา
คือชาเล่นี่เขาเป็นวัวที่ให้ให้โครงสร้างในการให้เนื้อได้ได้ดีเนาะให้เนื้อ
อืม ครับผม
ให้เนื้อได้ดีกว่าบรามัน
ครับผม
ทีนี้ผมก็เลี้ยงแบบไม่ใช่เลือดร้อยเนาะเพราะเอาไอ้พวกสายพันธุ์ไทยใหญ่ผสมบรามันอะไรประมาณนี้เพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อ
พัฒนาจาก
พัฒนานะครับครับ
ครับผมเริ่มต้นจากวัวไทยใหญ่
ครับ
ทำไมถึงเริ่มต้นจากวัวไทยใหญ่ครับคุณอา
คือเพราะว่าตั้งคือตั้งแต่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่หนุ่มๆอะไรอย่างคือผมไม่มีต้นทุนจะไปซื้อไอ้ไอ้สายพันธุ์ดีๆมาผมก็จะเอาพวกพันธุ์ไทยใหญ่นี่มาผสม
อื
กับสายพันธุ์ที่มีคุณภาพอย่างนี้นะ
ม ครับผมเป็นการพัฒนาเนาะ
ครับ ครับ
จากสิ่งที่เรามีอยู่เนาะ
ครับครับ
ครับผมพอพัฒนาเสร็จแล้ววัวก็สวยงามนะ
ครับ
ไม่ได้ขี้เหร่เนาะ
ครับ
ครับผมแต่ดูแล้ววัวของคุณอาอยู่เนื้อทุกตัวเลยนะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะอ้วนเลย
ครับ
อันนี้เกิดจากการที่เราให้กินแค่หญ้ากับฟาง
หญ้ากับฟางสดนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
แล้วกลางคืนได้ให้กินอะไรไหมครับคุณอา
กลางคืนไม่ให้กินอะไรหรอกครับแค่กินแค่นี้เองให้กินน้ำกับวันละหนสองหนต่อวัน
อ๋อ
น้ำ
ครับผม
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเลี้ยงวัวตามกระแสไม่มีใจรักนี่อย่าเลี้ยงเลยใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นแหละครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
เพราะว่าคือเลี้ยงตามกระแสเนี่ยกระแสวัวมันจะแพงๆก็มักจะเลี้ยงแต่พอวัวมันราคาตกใช่ไหมคนก็มักจะไม่ไม่มีอ่าไม่ได้ตามราคาราคามันแพงก็ชอบอย่างเงี้ยเป็นลักษณะกระแส
อื มกระแส
กระแสถ้าวัวแพงโอ้ราคาดีพวกนี้มักจะชอบเลี้ยง
อ๋อ
แต่ถ้าช่วงใดช่วงหนึ่งถ้าวัวมันมันเยอะขึ้นเนาะล้นตลาดราคามันตกก็ไม่ไม่มีความอดทนนะ
อืม
ครับก็ต้องยกเลิกไป
ครับผมแต่ของคุณอานี่เลี้ยงด้วยความรักเนาะ
ครับ ครับ
ความชอบเนาะ
ครับ
ครับผมก็คิดว่ากระแสไม่กระแสก็อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
แล้วก็ไม่ได้ซื้อของแพงมาเลี้ยงด้วย
ครับครับ
ซื้อหลักหมื่นหรือหลักแสนวัวมาเลี้ยงนี่
โอ้ส่วนมากก็เป็นแค่หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นเนาะ
ครับ
แล้วเคยขายวัวได้สูงสุดราคาเท่าไหร่ครับคุณอา
วัวสูงสุดเคยขายได้สไอแต่ก่อนเนาะช่วงพีคที่สุดคือได้สี่หมื่นเก้าพันครับ
ตัวละสี่หมื่นเก้าพันเลยนะโอ้
ครับผม ล่ามไว้ครับ
หน้าแล้งนี่จะไว้กลางที่โล่งเลย
ครับที่โล่งๆเพื่อให้เขาได้นอนสบายๆเวลาอยู่ในคอกช่วงฝนมันมีฝนสาดฝนอะไร
อ๋อเดี๋ยว ก็เอาเข้า
ยุงเยอะ
ครับผมอืมวัวนอนตากน้ำค้างไม่สบายเขาว่าจริงไหมครับคุณอา
ก็มีส่วนนะครับเหมือนกับเป็นไข้หวัดเป็นอะไรนี่
อ๋อแต่ว่าไม่เท่าไหร่
ถ้าไม่เท่าไหร่บางทีเขามีภูมิต้านทานดีก็มันก็ไม่เป็นไม่ป่วย
ข้อดีของการปล่อยวัวเดินกินอย่างนี้คือมันได้ออกกำลังกายถูกต้องไหมครับ
ครับครับครับ
อืม
ได้เดินออกกำลังกายได้กินเนาะ
ครับผม
นั่นแหละก็ดี
แล้วคุณอาผูกไว้กลางที่โล่งเลย
ครับถูกไว้ก็มีเพื่อนบ้านฝากฝากเขาดู
ครับผม
ไอ้ลงนี้มันก็ลงมันข่าวมันก็ไปทั่วเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทั่วทั่วฟ้าเมืองไทยใช่ไหม
ครับผม ผมว่าวัวไทยใหญ่ก็ให้ลูกสวยเหมือนกันเนาะ
ครับครับ
ลูกออกมาค่อนข้างที่จะโครงสร้างใหญ่เลย
ครับ
ครับผมแต่วัวของคุณอาไม่ค่อยจะตื่นคนนะ
ครับไม่ค่อยตื่นครับ
เพราะอะไรครับมันวัวไม่ตื่นเลย
เพราะว่าหนึ่งมันอยู่ใกล้ชิดเนาะใกล้ชิดผมเป็นเจ้าของแล้วก็บางทีพักพวกเพื่อนฝูงมามาดูมาอะไรมันก็คุ้นชินนะครับ
อ๋อครับผม อันนี้สวยมากเลย หัวนมใหญ่มากเลย
ครับ
อืม ผสมพ่อพันธุ์ตัวหรือหลอดครับทุกวันนี้
ใช้น้ำเชื้อครับ
ใช้น้ำเชื้อ
แต่ก่อนก็ใช้ไอ้พริกแดงอ่ะ
ครับผม
รามันชื่อพริกแดง
อืมตอนที่มีราคานี่รู้สึกว่าจะเป็นที่ต้องการมากเลยใช่ไหม
ครับครับ
ครับผม
พอตั้งเป็นโควิดขึ้นมาเนาะหกปีสองห้าหกสามนี่ เงียบจนปัจจุบันเนี่ย <laughs> ราคาร่วงจากเคยสมมติว่าสี่หมื่นมันจะเหลืออยู่สองหมื่นกว่าสามหมื่น
ขาย ครับผม ขายทั้งน้ำตาเลยเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่ท้อเนาะ
ครับไม่ท้อครับ
วัวหายก็ไม่ท้อนะผู้ชมครับ
ครับจริงผมก็เครียดอ่ะ
อืม
แล้วก็ปัญหาเรื่องหายมันเสียใจเสียอะไรนี่บางทีผมก็นึกไม่ออก
เบลอ
ครับเบลอ
อืม คือมูลค่าอาจไม่สูงเท่าไหร่นะ
ครับไม่แต่ มูลค่าไม่สูงแต่ผลทางด้านจิตใจตั้งแต่เรา ตั้งแต่เราเป็นเด็กๆจนกระทั่งหนุ่มจนกระทั่งตอนนี้นะมันยังมีความผูกพัน
อืม
ตอนนี้ผมก็คิดว่าอยากอยากจะเลิกแล้วเหมือนกันแต่มันทยอยลดจำนวน เนาะ
คือเลิกทันทีไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับ
ทำใจไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับยังยังเหลือหกตัวนี่ผมก็เตรียมคาดการณ์ว่าจะไว้สักสามตัวหรือสองตัว
ลดปริมาณลง
ครับลดปริมาณลงเพื่อให้พอเหมาะกับสภาพร่างกายของเรา
อื
และและอายุอย่างเงี้ย
ม ครับผม แล้วมาเจอเหตุการณ์วัวหายก็ ลดอายุเราไปเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ทำให้เราเหนื่อยขึ้นไง
คือ คือมันท้อแต่ก็ไม่ถอยครับจนกว่าร่างกายมันสุขภาพมันมันไม่ไหวจริงๆ
ครับผม
ถึงจะเลิก
อืม
เนาะ <laughs> คิดอย่างนั้นเลยครับ
ครับผมอันนี้เลี้ยงได้ก็เลี้ยงไปก่อนเนาะ
ครับครับ
ครับผมได้เกี่ยวหญ้าอะไรให้วัวบ้างไหมครับคุณอา
ช่วงช่วงฝนแหละครับตัด ช่วงฝนก็จะตัดหญ้าตามทุ่งนาตามพื้นที่ตางๆ
ครั่บผม แต่จะเป็นช่วงนี้ก็มัดเอา
ครับช่วงนี้ก็มัดและล่ามไล่ให้กินนะครับ
ครับผม อ๋อคุณอามัดเป็นจุดๆเลยเนาะ
ครับ
ทำไมต้องมัดเป็นจุดๆล่ะครับ
คือ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับให้มัน มันอยู่
ห่างกัน
ห่างๆกันเนี่ยครับ
อืมไม่อยู่ใกล้กันเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้เป็นแม่พันธุ์เริ่มต้นเนาะ
ครับ
ให้ลูกมาแล้วสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวครับ
อืมเป็นเป็นอะไรหางขาดครับคุณอา
โอ้ตอนตอนที่เขาเด็กๆคลอดมาน่ะ อยู่ในคอกมันแออัด มันเลยโดนเหยียบ
อ๋อ
เหยียบแล้วมัน
ก็ขาดไปเลยครับผม
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าวัวตำหนิเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ให้ลูกมาแบบว่าอิหมีพลีมันเลยเนาะ
โอ้ ครับ
เยอะมากเลย
นี่เป็นหญ้าของเขาเป็นหญ้าในคอกนี่ นี่ก็ลูกเขา
อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็นลูกหลานเขาทั้งหมด
สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณอาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
เอ่ออันดับแรกนะครับผู้ผู้ใดหรือคนไหนหรือประชาชนทั่วไปถ้าคิดจะเลี้ยงวัวท่านต้องสำรวจดูตัวท่านเองก่อนนะครับว่าท่านมีใจรักสัตว์หรือวัวควายหรือไม่
อืม
เพราะมันเป็นส่วนสำคัญนะครับถ้าท่านรักและมีใจชอบโอกาสที่จะเลี้ยงวัวได้ประสบความสำเร็จก็จะมีครับ
ครับผม
ถ้าท่านเลี้ยงแบบตามกระแสตามเพื่อนตามฝูงอย่างนั้นผมว่า มันควรจะเลิกล้มความตั้งใจครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับครับครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับสวัสดี